บรรยากาศห้องน้ำ บนเขานะคะ พาชมบรรยากาศบนภูเขาค่ะ ไปดูผีเสื้อค่ะ ลงมาแบบนี้นะคะ ลงมาแบบนี้ไปห้องน้ำนะคะ บนภูเขานะคะ ไปชมแมงผีเสื้อ นะ ไปค่ะ พาไปชมแมงผีเสื้อ สวนแมงผีเสื้อ สวนแมงผีเสื้อสวยๆ ดอกไม้สวยๆ นั่นค่ะ ผีเสื้อ
เอ้ยมึงอยู่นี่กูก็หาตั้งนาน
มีหนอนไหม
แกเหมือนกันเนี่ย
ยังอ่ะ อุทังอุยังอุทังบอก อุบเอ็นจะอุทังได้ไหม ผีเสื้อสวยๆค่ะ พาชมผีเสื้อ กับต้นไม้ดอกไม้สวยๆนะคะ มาเที่ยวค่ะ Cameron highland
โอเคอ่ะ 我那边。哦。
Kaman kong lang bu mai họ liệng.
啊？
Bisa lihat.
เรียกน่ะ
Kaman kong.
比较长的。
Kaman kong kìa.
比较长吗？
Ừ. ไม่มีเลย
สมัยก่อน
บอก
โอ้โห ผู้ชายหลัง
ตัว
โอ้จีอ๋อ
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
ผู้ชายทางผู้ชาย
พึ่งกือพึ่งกือป่า
แล้วของเจน่ะเจนมา
กินแตงกวา
อ่าเนี่ยไม่เจ
สวนผีเสื้อดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้ดอกไม้จริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองหนาวเนาะ เป็นเมืองหนาวดอกไม้ก็สวยๆค่ะ สดๆสวยๆด้วงค่ะตัวด้วง นี่ค่ะผีเสื้อ มากับลูกๆค่ะ เมืองหนาว ดอกไม้สวยๆ สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆนะคะ เพื่อนร่วมโลกตัวเล็กๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผีเสื้อ ดอกไม้สวยๆนะคะ 用这机器
也变不了，伊嘛做反啊。
一边糖糖啊。
你看就听出来嘛，你通。
นี่ค่ะขอเลี้ยง ไอตัวนั้นค่ะ
ผีเสื้อ
ตัวหนอนเล็กๆนะเรียกอะไรดักแด้ดักแด้เนาะ
ดักแด้เขาเรียกดักแด้ผีเสื้อ
ให้เป็นผีเสื้อค่ะ
นี่มันเป็นแล้วสีน้ำตาล
ตัวใหญ่มากเนาะ
สีน้ำตาล
การ์เด้นผีเสื้อค่ะ ดอกไม้สวยๆมากเลยค่ะ เข้ากันเลยนะคะผีเสื้อกับดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ นั่นค่ะเพื่อนๆ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวนผีเสื้อ ก็ต้องอยู่กับดอกไม้เนาะ ก็ต้องมีดอกไม้ค่ะอันนี้น้องสาวค่ะน้องสาวทำอะไร ถ่ายภาพถ่ายรูปผีเสื้อ อันนี้นกอะไรอ่ะ นกอะไร นกพยัคฆ์ครุฑ ก็เลี้ยงปลาด้วย เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวก่อน
จับเมียวตัวว่าจะไปตึง
ที่เล็กๆบรรยากาศสวยๆนะคะ
ตั้งแต่เจลูกอยู่ดี
นี่ค่ะแมงผีเสื้อค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
โอ้ตาเตตามาเจ้า
ฝั่งนี้ก็ปลูกดอกไม้ขายค่ะก็ปลูกดอกไม้ขายค่ะ ที่นี่ไม่ร้อนนะคะ ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกนะคะ
มาดูนี่
จ้าเดี๋ยวก่อนจ้ะ
นี่นะคะเพื่อนตั๊กแตนใบไม้ค่ะเขาจะ เปลี่ยนสีเป็นใบไม้เหมือนมากแล้วเขาก็กินใบไม้นะคะ ถ้าใครมองไม่ออกก็จะเหมือนใบไม้มากเลยค่ะ
อีกตัวหนึ่งเนาะ
ตัวนู้น ตัวนี้ชัดมากเลยข้างในไปดูข้างใน เห็นไหมคะ ตั๊กแตนใบไม้กำลังขี้ออกเห็นไหมตูดดำๆเห็นไหมคะ ถ้าใครไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
ตัวที่กำลัง
กำลังขี้อยู่
想有个了。
ขี้อยู่
นี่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 
นี่
เหมือนใบไม้ปุ๊กเลย
ตัวนี้กำลังเอ่งกินตูด นี่ค่ะ ที่มันไป
นี่ทำไมรู้นะไปจับดูนึกว่าใบไม้เนาะ
ใช่ เหมือนใบไม้มากเลย ดอก
红，
คล้ายๆลาเวนเดอร์สีม่วง
ใช่
นะ
先看来这个，
ปลูกไฟ
拿了把来酒，加点花水啊，
งูเขียวมาก
ดิน
你看一下，
ก็
这样。
ไม่ได้เด็ดห้ามเด็ด
นี่
ห้ามเด็ดจ้ะ
สุกแล้ว
เขาไม่ให้เด็ดก็บอกแล้ว สวยสวยทั้งนั้นเลย
นี่ดูงูเขียวดีกว่า
ไหน
เป็นงูเขียวธรรมชาติค่ะนี่มันกำลังลอกคราบนี่ตัวใหญ่นี่ หาเรื่อง
ยาวมากเลยโอ้ดูลูก ดูลูกเป็นกองเลยตู้
งูเขียว
ดู
งูกินกล่อง
这别干呢。
กินกล่อง
ขยกขยัก
นี่มาดูตัวนี้เนี่ยเขียวหางไหมเนี่ย
โอ้ยเขียวจริงๆไม่เคยเห็นอย่างนี้หรอก
เขาเรียกเขียวหางไหมมีพิษ
ไม่เคยเห็นเลย
มีพิษป่ะอันเพราะว่ามีพิษนะ
对了，我一边
เขียวหางไหม
เขียวมากนะ
โอ้นี่ยิ่ง
โอ้ยไม่เคยเห็นเขียวขนาดนี้เหมือนของปลอมเลย
อันนี้นี่ไม่รู้งูอะไรนะคะแต่มันจะอยู่กอไม้แบบ ปรับสีให้เข้ากับต้นไม้สีน้ำตาลนะคะ
变就
บางทีเรามองไม่ออกนะอันตรายนะใครที่ เดินตาม ต้นไม้แห้งๆค่ะ
变色的这种，你变弄花色，有影。
มันกินอะไรกินกระดาษทิชชู่ ของกินเยอะแยะ
ก็จัดสวนได้สวยมากค่ะ ดอกไม้ปลูกเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ สะอาดมากไม่มีหญ้ารกรุงรังค่ะ ซื้อบัตรเข้ามาเที่ยวก็คุ้มนะคะ เย็นๆไม่ร้อนนะคะ การ์เด้นผีเสื้อ นี่ค่ะเพื่อนๆการ์เด้นผีเสื้อเนาะ มีทั้งดอกไม้มีทั้งผลไม้นะคะ เมืองหนาวก็มี แปลกๆที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเป็นต้นไม้นะคะ นี่ค่ะเรียงรายอันนี้ไม่รู้ลูกอะไรค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่พี่ขึ้นบอกว่าเมืองหนาวมีผลไม้แปลกๆเนาะ สวยมากเลย อันนี้เป็น กล้วยไม้ป่าค่ะ สวยมากเลย ฝั่งนี้ก็ปลูกขายนะคะ นักท่องเที่ยวเข้ามาชมผีเสื้อชมงู ชมสัตว์เล็กน้อยๆนะคะแต่ว่า ก็ได้ซื้อของ กลับไปนะคะติดไม้ติดมือค่ะ ไม่แพงนะคะ นี่ค่ะไม่รู้ดอกอะไรค่ะสวยมากเลยค่ะ ชอบชอบมากเลย อันนี้ดอกเล็กใบเล็กนะคะแต่ว่าสวยมากค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะเห็นไหม เป็นพุ่มเป็นพวงเลย สวยเนาะ อันนี้ต้นอะไรคะ สวยมากเลยนะคะ ก็ปลูกได้ขนาดนี้เนาะเห็นไหม แตกต่างกันไปอันนี้บานดอกเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ สวยสวยทั้งนั้นเลย ดอกไม้เมืองหนาว อันนี้ต้นบ่อนต้นหม่อนนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่มากเลย เท่าหัวแม่มือนะคะ นี่ก็ผลไม้นะคะ ไม่รู้ผลไม้อะไรค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยๆนะคะ อันนี้อาจจะเป็นพริกแล้วค่ะ ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่าเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เข้ามาออกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติดใจดอกไม้
เบื่อยัง
ดอกชบาเมืองหนาวค่ะ ใหญ่มากเลย ชบาค่ะ ต้นดอกไม้บ้านๆนะคะ อันนี้ สวยมากค่ะ สวยตั้งปีเลยต้นไม้แบบนี้นะคะ
อย่าไปเหยียบ
ตอนนี้กำลังขึ้นเดินขึ้นแล้วนะคะ เดินขึ้นเนินสูงแล้วค่ะ สวยมากค่ะ สวยเกินความบรรยายค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย
ปากนี้สวย อ๋องั้นนี่ก็เจนโทรไป
นี่ค่ะสาวๆค่ะ เบาๆ มาชมสวนผีเสื้อนะคะ โอเค บ๊ายบาย ไปจะกลับแล้ว
โฟโต้หน่อย
ไปวิดีโอไอ้รังกูมาเสียง
วิดีโอวิดีโอ เสร็จหรือยัง
เอาวิดีโอ
วิดีโอ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ไม่ได้มึงชูเกี่ยวกี่บ้านเลยมั้
TikTok ไหม
ตอบก่อนใช่ไหม
โอเคไรทำโอเค